งานตกแต่งต่างๆไม่ว่าจะ บ้านหรือโรงแรมหรือว่าสถานที่สาธารณะอะไรต่างๆเนี่ย มันเหมือนการเขียนรูปครับคือมันก็ต้องมี composition ของโครงร่างทั่วๆไป สีมันก็เป็นส่วนที่ทำให้งานนั้นสวยหรือไม่สวยแต่ว่ามันเป็นการเขียนภาพที่มันต้องมีประโยชน์ใช้สอยเข้าเป็นส่วนร่วมคือเราต้องเข้าไปอยู่ในนั้นเราต้องใช้มัน ตั้งแต่แรกหรือจนถึงปัจจุบันเนี่ย คือการการที่เราทำงานตกแต่งเนี่ย เราจะมีโจทย์คือตัวลูกค้าเราเป็นตัวกำหนดนะฮะคือเราไม่สามารถจะลุกขึ้นมาคิดว่าเออผมอยากทำนี่จังเลยผมจะทำแล้วละผมไม่สนใจคุณหรอกอะไรเงี้ยมันไม่ได้เขาก็จะเป็นตัวโจทย์ให้เรา แต่ว่าเราสามารถจะหยิบยื่นสิ่งที่เราคิดว่ามันดีให้เขาได้เขาจะรับหรือไม่รับมันอยู่ที่ เหตุผลของเราอะว่าเรามีเหตุผลในการนำเสนอไหมเราให้ความมั่นใจกับเขาว่าเนี่ยทำมาแล้วสวยแน่ๆเลยนะเขาก็จะเชื่อแล้วก็เราก็สามารถจะทำในสิ่งที่เราต้องการได้ที่บ้านที่อยู่มันจะเป็นบ้านลักษณะเป็นปัญญาบ้านไทยอะครับเราจะมีพวกเครื่องของโบราณเยอะครับก็คงติดตามมาจากตอนนั้นนะครับคือมีความรู้สึกว่า เเราอยากจะ เอาของไทยต่างๆเนี่ยที่เป็นพวกแลคเคอร์แวร์เป็นผ้าไหมเนี่ยเอามาปรับปรุงให้ให้เข้ากับยุคสมัยเอามันเอามาใช้ได้โดยที่เรามีความรู้สึกว่าสะดวกสบายในการใช้ตัดทอนลวดรายละเอียดอะไรต่างๆออกไปคือเราในฐานะที่เราเป็นเป็นนักออกแบบคนไทยเราก็ต้องการไอ้ความรู้สึกอะไรที่มันเป็นไทย นะฮะคือการเอาผ้าไหมไทยมาใช้หรือว่าไอ้เครื่องเขินและเครื่องแวร์เนี่ย มันก็เป็นความเป็นไทยอย่างหนึ่งที่เราสามารถจะ จับเข้าไปใส่ในงานของเราได้เสน่ห์ผ้าไหมไทยแหละครับมันมีความรู้สึกมันเหมือนเป็นสิ่งที่มัน ทำด้วยมือครับมันมันมีใจเข้าไปข้างในด้วยในการแบบ ทอไปทีละเส้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องจักร คือเราเนี่ยเหมือนกับเป็นผู้สร้างความฝันของคนคนหนึ่งเนี่ยให้เป็นความจริงคือแต่ละคนเนี่ยพอเขาสร้างบ้านเนี่ยเขามีความฝันของเขาแล้วนะครับเราก็พยายามทำ ทำความฝันของเขาอะให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแต่ว่า หมายถึงเราต้องพาเขาไปในแนวทางที่ดีที่ถูกต้องสวยงามด้วยนะฮะงานที่ดีผมคิดว่า มันควรจะเป็นงานที่ เราย้อนกลับไปดูอีกสิบปีแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเออเราไม่อยากแก้อะไรอ่ะมันสมบูรณ์แล้ว